ปฏิวัติวงการงานพิมพ์ดิจิตัลด้วยเครื่องพิมพ์ Dimensor S จาก Roland DG เครื่องพิมพ์วอลเปเปอร์ที่ผสมผสานระหว่างหมึกพิมพ์เฉพาะและวัสดุวอลเปเปอร์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทำให้ปั๊มนูนและพิมพ์สีได้พร้อมกัน ซึ่งวัสดุที่ใช้นั้นจะเป็นวัสดุแบบพิเศษ เมื่อโดนความร้อนแล้วจะพองฟูขึ้น แต่เมื่อพิมพ์น้ำหมึกลงไปที่จุดใดก็ตาม ก็จะทำให้จุดนั้นไม่พองฟูขึ้นมา เกิดเป็น texture ที่สวยงามทั้งทางสายตาและการสัมผัส ช่วยให้งานมีมิติไม่เหมือนใคร นอกจากนี้ยังมาพร้อมซอฟต์แวร์ Cordela Lib ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ชั้นนำในอุตสาหกรรมวอลเปเปอร์ มีความสามารถในการประมวลผลความเร็วสูง ทำซ้ำจัดการสีและไฟล์งานขนาดใหญ่ได้อย่างง่ายดาย เหมาะสำหรับพิมพ์วอลเปเปอร์ โปสเตอร์ ผ้าใบงานศิลปะ เพื่อตกแต่งที่สำนักงาน ร้านค้า ร้านอาหาร หรือบูธจัดแสดงสินค้า ด้วยเอฟเฟกต์ 3D ที่เป็นเอกลักษณ์นี้จะช่วยดึงดูดให้ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมา สนใจและหลั่งไหลเข้ามาที่ร้านค้าของคุณได้อย่างแน่นอน พิมพ์งาน indoor ปลอดภัย ไว้ใจให้เครื่อง Dimense ทำงานให้คุณ ด้วยหมึก Dimense ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสื่อ Dimense ที่ปราศจาก PVC สารพลาสติกไซเซอร์ ไม่ก่อให้เกิดมลพิษ สามารถใช้งานในห้องเรียนและโรงพยาบาลได้เลย เครื่องนี้จะไม่ใช่เพียงแค่พิมพ์ แต่จะสร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอกที่มีมิติหลายด้านเพื่อคุณโดยเฉพาะ สนใจเครื่องพิมพ์ DimensorS สอบถามเพิ่มเติม สั่งซื้อได้เลยที่ inbox ของ Inkman เราพร้อมให้คำแนะนำและบริการจัดส่งติดตั้งสอนการใช้งานให้คุณถึงที่โดยช่างผู้เชี่ยวชาญ